สวัสดีครับ ผมนครราชบุรีครับ วันนี้ผมมีพระมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเล็กครับ วัดป่าไก่ครับ จังหวัดราชบุรีครับ รุ่นแรกเนื้อทองแดงผิวไฟครับ เป็นศิษย์สายหลวงปู่เทียนครับว่าวัดป่าไก่ครับ เป็นพระที่มีราคาแพงที่สุดในจังหวัดราชบุรีครับ องค์เป็นล้านครับ เนื้อทองแดง สภาพสวยแชมป์ๆนะครับ องค์นี้เป็นลูกศิษย์ของท่านครับ หลวงพ่อเล็กวัดป่าไก่นะครับ ด้านหลังเขียนว่าวัดป่าไก่ปากท่อ ด้านหน้าเขียนว่าหลวงพ่อเล็กครับ ผิวเดิมๆเลยครับ สนใจติดต่อได้นะครับ โทร 099-632-8915 ติดต่อทาง LINE ID นะครับ นคร RC ครับ NAKORNRC เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ขออนุญาตครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยมากครับ เห็นไหมครับ จมูกดวงตาครับ คิ้วปากนี่ครับ ท่านจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เม็ดไข่ปลานี่ครับเรียงนี้ครับ นี่ครับ สวยมากครับ จดจำใบหน้าของพ่อนะครับ พื้นเหรียญนี่ครับ ซูมดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีผิวไฟนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ไฟ ผิวไฟแวบๆๆเลยครับ พระคมลึกไม่ได้ใช้ครับ จดจำเส้นเสี้ยนนะครับ เห็นไหมครับ ตามร่องยันต่างๆเนี่ยครับ จะแบบว่าบางเหมือนมิดโกนเลยครับ ของเก๊ของเลียนแบบจะทำไม่ได้ครับ ตรงจุดนี้ นี่ครับ วัดปากท่อครับ นี่ครับ การเจาะหูเหรียญจะเป็นลักษณะนี้ครับ มีรอยปิ้นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูขอบตัดนะครับ นี่ครับ การตัดข้างจะเป็นลักษณะนี้ นี่ครับ อันนี้นะครับ นี่ครับ ตัดจะเป็นลักษณะนี้ครับ ให้ดูอีกข้างนะครับ นี่ครับ ตัดข้างเป็นแบบนี้เลยนะครับ โทษนะครับ ขออนุญาตดูด้านล่างนี่ครับ นี่ด้านล่าง ตัดตรงนี้ครับ ด้านล่าง โอ้นี่ถือว่าสวยมากนะครับ มีผิวไฟเลยครับ จัดสร้างประมาณ 249 กว่าครับ นี่ครับ ตามร่อง จะมีผิวไฟด้วยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ช่วงบริเวณไหล่ตามเม็ดไข่ปลาด้านข้างนี่ครับ ตรงปลายจมูกนิดเดียวครับ ถือว่าสภาพสวยครับ ประกวดก็ต้องมีรางวัลติดมือมาแน่นอนครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงบริเวณไหล่นะครับ เส้นจีวรคิ้วนะครับ ไหปลาร้านี่ครับ คมชัดลึกมากครับ เส้นสาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นี่ครับ ทางช่อง YouTube นครราชบุรีครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ จะมีคลิปภาพพระมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆ แล้วก็ฝากกดติดตามทางเพจนะครับ นครราชบุรีพระเครื่องครับ จะมีภาพเพจนครราชบุรีพระเครื่องอยู่ใน Facebook นะครับ จะมีภาพเป็นภาพสตูดิโอภาพนิ่งครับ ให้อัปเดตให้ชมกันได้เรื่อยๆ ท่านใดมีพระต้องการขายนะครับ ทักไลน์มาได้เลยนะครับ นคร RC ครับ NAKORNRC ครับ หรือโทร 099-328-915 ครับ หรือท่านสนใจพระองค์นี้นะครับ โทรทักติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ